สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปากหลังเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของท่านในช่วงปากหลังเดือนพฤษภาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นจัดว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซี เป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆ ตั้งแต่เรื่องของสุขภาพเรื่องของจิตใจของท่านนี่นะครับ หากว่าที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยสบาย พอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนพฤษภาคมนั้น อาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆของท่านจะเริ่มทุเลาเบาลง และก็อีกไม่นานร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับ หรือไม่หากว่าที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นมีเรื่องให้คิดให้เครียดมากมาย บางท่านนั้นถึงขนาดที่ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้น มันจะมีทางออกมีทางแก้ไขจิตใจของท่านนั้น ก็จะโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center นั้น ยังจะให้โชคให้ลาภด้านการงาน ด้านการเงิน หรือจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นด้านการงานก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานจนเป็นที่ยอมรับ และก็ได้รับคำชื่นชมนั่นเอง บางท่านจะมีชื่อเสียง ถามว่าตัวท่านเองนั้นทำงานและประสบความสำเร็จ โปรเจกต์นั้นที่ได้รับมอบหมาย ตัวท่านเองนั้นทำออกมาได้ดีมากๆ ก็จะเป็นที่ยอมรับได้รับคำชื่นชม และตัวท่านเองนั้นก็จะเป็นบุคคลสำคัญในองค์กรในแผนกของท่านนั่นเองนะครับคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว เช่นเป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นนักแสดง เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ผมถ้าหากว่ามีไพ่ The Sun ปกติแล้วตัวท่านเองนั้นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคม อาจจะด้วยผลงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในตัวท่าน ทำให้ตัวท่านเองนั้นกลับกลายมีชื่อเสียงมีกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานโชว์ตรงโชว์ตัว การเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า รวมไปถึงคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็การรีวิวสินค้าต่างๆนั้นก็บอกได้เลยว่าคิวจะแน่นเอียดการเงินการทองของท่านนั้น ก็จะโป๊ะปังมากๆนั่นเองนะครับ และไพ่ The Sun อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภ อันดับหนึ่งของคนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็คือไพ่หนึ่งเหรียญ อันดับสองก็คือไพ่ The Sun นั่นเอง ฉะนั้นดวงชะตาของท่านเมื่อมีไพ่ The Sun ไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซี มาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นจะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนจริงๆแล้วถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับทางด้านของโหราศาสตร์ไทยในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะมีดาวใหญ่ๆนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายซึ่งจะเกิดผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดราศีพฤษภอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดาวราหูหรือว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์อย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักนะครับจะมาโยกย้ายในช่วงเดือนเดียวก็คือเดือนพฤษภาคมนั่นเองฉะนั้นช่วงนี้เมื่อมีดวงดาวเปลี่ยนแปลงตามหลักของโหราศาสตร์ไทยแล้วพอมาตรวจเช็คดูด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะได้รับผลด้านบวกด้านดีอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับชาวราศีพฤษภครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับจากประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปีจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับตัวท่านเองมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ใบนี้ก็ให้คุณรองลงมาจากไพ่ The Sun นั่นเองนั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภดีมากๆก็คล้ายๆกันนะครับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาจะทำให้ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นที่เคยเครียดมีปัญหารุมเร้ากินไม่ได้นอนไม่หลับพอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนพฤษภาคมนั้นตัวท่านเองจิตใจของท่านเองนั้นก็จะโล่งโปร่งสบายความเครียดต่างๆนั้นก็จะลดน้อยถอยลงนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าปัญหาอุปสรรควิบากกรรมต่างๆนั้นจะลดน้อยถอยลงและดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝันไม่ว่าจะเป็นโชคลาภด้านการงานด้านการเงินหรือแม้กระทั่งโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีความสุขยิ้มอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาและไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะมีการยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของท่านให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับคนที่มีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็หมายความว่าเทพเทวดาจะเป็นผู้ที่ให้โชคกับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะครับและตัวท่านถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นคล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ The Magician ไพ่ The Magician นั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่บนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลขแปดแนวนอนนี่คือเครื่องหมาย Infinity ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นหรือว่าอยู่ๆนะครับมันก็มีลางบอกเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในจิตในใจของท่านแล้วมันเกิดขึ้นจริงอย่างนี้เป็นต้นมือด้านขวาของผู้ชายคนนี้ถือคทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้า อีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดิน นั่นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลาง ระหว่างเบื้องบนลงมายังโลกมนุษย์ ไม่แปลกเลยนะครับที่ตัวท่านเองนั้นจะมีเซนส์แรง แน่นอนนะครับคนที่มีเซนส์แรงก็หมายความว่าโชคลาภของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะมาจากความฝัน หรือว่ามันอาจจะเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะชักนำจิตใจของท่านนั้น ให้สนใจตัวเลขตัวนั้นตัวนี้ในลักษณะแบบนี้ ถ้าตัวท่านเองนะครับเป็นคนที่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็เชื่อความฝันไว้บ้างนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับไพ่ The Magician ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะได้เริ่มงานใหม่ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับ เช่นบางท่านนั้นจะเปลี่ยนงานใหม่ หรือว่ามีงานทำอยู่แล้วก็อาจจะมีการปรับขั้นปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่ได้ไพ่ The Magician เนี่ยบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ทำงานที่ไม่ตรงกับสาขาที่ตัวท่านเรียนมาคือจบมาด้านหนึ่งอาจจะไปทำงานอีกด้านหนึ่ง แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเรียนรู้อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับ ฉะนั้นจะไม่ใช่ปัญหาต่อตัวท่านอย่างแน่นอน คนที่ได้ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์พิเศษความสามารถพิเศษ บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ออกมาทำธุรกิจการค้าการขายในสิ่งที่ตัวเองถนัดในสิ่งที่ตัวเองมีพรสวรรค์ติดตัวมาในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่ Judgment ไพ่ Judgment นั้นจะเป็นรูปของเทวดาเป่าแตรที่อยู่ด้านบนและล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพ มันเหมือนกับว่าชีวิตของท่านนั้นเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ถ้าที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นเจออะไรหนักๆมาเยอะปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานปัญหาความรัก ปัญหาการเงิน ปัญหาจิปาถะนะครับ แต่ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นเป็นดวงชะตาฟ้าหลังฝนนั่นเองนะครับ ดวงชะตาของท่านนั้นจะเริ่มมีโชคมีลาภมีอะไรใหม่ๆเข้ามา เพียงแต่ว่าไพ่ Judgment นั้นถ้ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนปุ๊บปั๊บคือแทบไม่ได้ตั้งตัวเลย เพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นด้านดีด้านบวกนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดกันบ้างนี่คือไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบ ดวงการงานของคุณผู้หญิงที่เกิดราศีพฤษภนั้นก็จะมีความเจริญก้าวหน้า คุณผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่มีเหลี่ยมมีเล่ห์สักหน่อยหนึ่งนะฮะ จะเป็นในลักษณะแบบนั้น คนที่ได้ไพ่ใบนี้ถือว่าไม่ฉลาดธรรมดา ถ้าตัวท่านเองนั้นใช้ความฉลาดไปในทางที่ผิดเนี่ย มันจะก่อให้เกิดความเสียหายกว้างขวางนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นนำเอาความเฉลียวฉลาดความสามารถของท่านไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ แต่ว่ามีไพ่ Queen of Swords ก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของปากหลังเดือนพฤษภาคมมันจะมีเรื่องมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่จะทำให้ตัวท่านเองนั้น ยุ่งยากลำบากใจคือเลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ถูกในลักษณะแบบนี้บางทีสิ่งที่ตัวท่านชอบนั้นมันมีอยู่สองอย่างแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจำเป็นที่จะต้องเลือกอย่างหนึ่งอย่างใดในลักษณะแบบนี้หรือว่าบางทีบางท่านนั้นรู้ปัญหามานานแล้วแหละแต่ว่าไม่กล้าตัดสินใจเสียทีแต่พอเข้ามาถึงในช่วงปากหลังเดือนพฤษภาคมนั้นตัวท่านเองเมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบแล้วจงกล้าตัดสินใจการตัดสินใจของท่านในครั้งนี้มันอาจจะเจ็บแต่ว่ามันจะจบระยะยาวแล้วจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ มันมีไพ่ใบนี้ด้วยนะครับไพ่ The Fool ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ The Fool นั้นก็หมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นอาจจะได้มีโอกาสลาพักร้อนนะฮะลาพักผ่อนในลักษณะแบบนี้ไปรีแลกซ์ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนเพราะว่าตัวท่านเองนั้นเครียดมานานพอปัญหาต่างๆมันเริ่มคลี่คลายแล้วตัวท่านเองนั้นก็อยากจะไปพักผ่อนไปรีแลกซ์เติมพลังบ้างในลักษณะแบบนี้ก็ได้คือจะได้ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนหรือไม่คนที่ทำธุรกิจการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวจะดีนะครับเช่นทำงานบริษัททัวร์บริษัทนำเที่ยวทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการพวกที่พักโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์พวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆถ้ามีไพ่ใบนี้ถือว่าดีนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะฮะนี่คือไพ่เจ็ดดาบนั่นเองนะครับไพ่เจ็ดดาบนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่จะเป็นรูปของทหารกำลังถือดาบหรือว่าแบกดาบออกจากค่ายในยามวิกาลทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าและหลังผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นตัวท่านเองอาจจะมีเรื่องอะไรแบบเทาๆหรือว่ามีอะไรแบบลับๆที่ตัวท่านเองนั้นไม่อยากเปิดเผยไม่อยากบอกใครในลักษณะแบบนี้เช่นบางทีบางท่านนั้นการงานอาจจะไปข้องเกี่ยวกับธุรกิจเทาๆการงานเทาๆการวิ่งใต้ต้งใต้โต๊ะหรือแม้กระทั่งไปยุ่งเกี่ยวกับของผิดกฎหมายของหนีภาษีอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ด้านไม่ดีก็คือว่าให้ระมัดระวัง การถูกลักขโมยข้าวของต่างๆนี่นะครับข้าวของของมีค่าตัวท่านเองนั้นต้องเก็บรักษาให้ดีนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองนั้นถ้าเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งก็คือไพ่ The Sun แล้วก็มีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาไพ่สองใบเนี่ยถ้าการเงินมันจะดีมันจะดีจากการงานคือการงานการค้าการขายหรือว่ามีการปรับตำแหน่งใหม่การค้าการขายมันดีขึ้นได้ผลกำไรมากยิ่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ตัวท่านเองนั้นจะได้โชคได้ลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เพราะว่าไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ The World นั้นคือไพ่แห่งโชคลาภนั่นเองนะครับจะเป็นการยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของท่านให้สูงขึ้นให้ดีขึ้นนั่นเองอย่างที่ผมบอกว่าโชคลาภของท่านนั้นจะมาจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คืออานิสงส์บุญเก่าที่ตัวท่านเองนั้นได้สั่งสมมาหลายภพชาติมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะมาตอบแทนท่านนั่นเองส่วนไพ่ The Magician ก็หมายความว่าโชคลาภของท่านนั้นมันจะมาจากความฝันมันจะมาจากเซนส์อะไรต่างๆที่จะมาบอกเหตุตัวท่านนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งไพ่ The Sun ไพ่ The Sun ก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านนั้น หนึ่งจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอาจจะไม่ถึงขนาดที่ว่าเป็นดาราเป็นนักร้องแต่อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นๆในธุรกิจนั้นๆหรือว่าในย่านนั้นชุมชนนั้นแล้วก็สามเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้ส่วนไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนแต่ว่าการที่ตัวท่านเองนั้นได้คู่ได้แฟนบางทีบางท่านอาจจะไม่สนใจเกี่ยวกับพิธีรีตองใดๆคือตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือไม่คนที่ได้ไพ่ใบนี้อาจจะได้คู่ได้แฟนพอแต่งงานกันแล้วได้คู่ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็มีการย้ายรกรากไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเราผู้คนวัตถุเจริญพัฒนามากกว่าเราแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่สามถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่สามถ้วยก็หมายความว่าคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ส่วนท่านใดที่คบกันมานานแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นอยากจะมีบุตรอยากจะมีทายาทแต่งงานนานแล้วแต่ว่าเขาไม่มาสักทีจะได้รับข่าวดีนะครับครอบครัวของท่านนั้นก็จะเป็นครอบครัวที่สุขสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกนั่นเองไพ่สามถ้วยยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมจะได้มีการจัดงานรื่นเริงสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นั่นเองนะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้ครับ ส่วนถ้าเป็นความรักด้านไม่ดีตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Fool ไพ่ The Fool ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภหลายๆท่านนั้นเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็หลายๆท่านนั้นเจ้าชู้ไม่เบานั่นเองนะครับมันจะเกิดปัญหานี้ตามมาไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับก็คือตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ The Lover The Lover ก็หมายความว่ามันจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านนั่นแหละไปนอกอกนอกใจไปมีกิ๊กมีกั๊กในลักษณะแบบนี้นั่นเองส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายก็เช่นเดียวกันความรักของท่านเนี่ยบางทีมันจะเป็นความรักแบบลับๆมีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจแอบมีกิ๊กมีกั๊กคือเป็นความรักที่ไม่เปิดเผยหรือว่าเปิดเผยไม่ได้หรืออีกกรณีหนึ่งสำหรับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคือเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวเป็นนักเรียนนักศึกษาอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าวัยทำงานตอนต้นอย่างนี้นะครับผมก็คือตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยโดยที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับรู้ไปเช่าหอไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยกันอย่างนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้คือความรักแบบลับๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองก็คือไพ่สองถ้วยไพ่สองถ้วยนั้นหมายถึงเพื่อนหรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะครับมีโอกาสที่จะได้พบคนมากมายหลากหลายและมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนใหม่เพื่อนที่คุยกันได้ทุกเรื่องนะครับแล้วก็คบกันแล้วสบายใจในลักษณะแบบนี้เวลาที่คนหนึ่งคนใดที่มีปัญหาก็ช่วยกันนะครับผมเป็นในลักษณะของกัลยาณมิตรที่ดีมากๆนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปากหลังเดือนพฤษภาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตาม ดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ